เอามาพี่น้องมา มื้อนี้ซุ่มพี่น้องเอ้ย เสี่ยวมาหาเพิ่นเอา เอาซี้นมาสู่กิน <laughs> ผู้บ่าวใหญ่เอาซี้นมาซอยสู่กินนี่ มะพร้าวว่าซั่น ใช้บักพร้าวมันนี่บ่
เออพระ
อืม
อุ้ย
ผ้าหมกตาล
ก็พี่น้อง นี่ ใส่จานก่อนนี่ ทีเด็ดงัวเผาพี่น้องงัวเผา
จุดจวด
อ่า
ทางนี้ไง
อ้ายเพิ่นเนี่ยมามาเล่นน้ำนี่
สบายดี
เพิ่นมาแว เอาซี้นมาสู่กินพร้อมพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องพบพ้อกับซองบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา จุว่าซั่น งัวเผาพี่น้องงัวเผา
มาเปลี่ยนมุม
มักเผาได้นี่
เอาเลยนั่งนั่ง
บ่นะบ่นะ
บ่แล้วเจ้า
บ่บ่บ่
ได้แล้วได้แล้ว
บ่นั่งเฮ็ด อีหยังโอ้ยเบื่อคนดิ
เอ้า
นี่เขากล้องนะหัวล้านนี่สู้หัวล้านนะกัน
เอ้ยเอ้ย
เจ้ารอก็ข่อย
เจอล้าน
เอ้ย เอ้ย
สามล้าน
เอ้ยเอ้ย
มีอยู่
เอ้ย เอ้ย
มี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 
เอ้ยพี่เจอน่ะฮะเอ้ยเอ้ย
ก่อนนะ
เอ้ย เอ้ย
นี่ได้เขาเนี่ย เราจะอุ่นท่านอุ่นเขาเลย รถอ่ะ
เอาเราจะนอนกัน
อ้
หนาว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกลูก พี่
เขียนมา
พี่พี่พี่ พี่ดอกข้างล่างนะพี่ดอกดังข้างล่างพอเจอนะนี่เจ้าพ่อเคยพี่ดัง
กล้องตากล้อง
อ๋อ
เฮ้ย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 
เด็กๆก็พอเด็ก
หมูให้เด็กๆขนมมีเท่านอ
ว้า
เออได้ไหมทอย
เขากินบ้าง กินตัวนี้
อุ้ยมันดิบร้อย
นี่
ๆเอาหนัง
พูดมีดร้อยมีดมาทางหลัง
แต่ว่าตัวนี้ชุบนี่ ชุบตำลา
พี่พี่ซุกพี่ลูก
อืมหนำหนำหน
นู่นไปกินพุ่นพุ่น
พี่ชินหมูนี่ แสบได้ แสบได้
คือใจรถ ที่มึง ตัวนี้เห็นกาแฟ
ตัวนี้แสบ เว้ยมันดิบ
ต้อยไตออก
นี่กินน้ำร้อย
ไม่น่าไตออก
มากินพี่ร้อย กินขาวปะ ฮะ
ว่าน้อยเรื่องก็มีน้ำเหลือง
มีบ่
มื้อใด
มันนี่ค่ะว่ะ คือบ่ได้ยินถึงถึงทางทางอะวะ
น้องตินนี่
เอาบ่คำ
มีบ่
เอาวะ
เอาว่าเอาว่าน้ำเหลืองของบ้านปอน
เอาดิลูกอีนะ
น้อยเรื่องนี้
แม่
เอาวะแต่คูณกันยังกิน
กันแม่
เออไป เนี่ยไปปลาจานหมู
น้ำเหลืองบ้านแก
อืมยังพ่อใหญ่
ยังไง วงเขาเล็ก
อะไรพ่อใหญ่พ่อใหญ่แก้ว
น้องน้องแดงนี่ก็จะ
เฮาเฮาแล้วบ่ได้ไปเบิ่งเฮาก็
น้องน้องแดงนี่ก็จะเอาก็จะเอาไป
อันแล้วเฮาเฮาคานเผาเขาเฮา ย่างกันไปเบิ่ง
เขาเบิ่งเยอะก็จะ
อืมโอ้ย
หัดชุด
หาลำใหม่เนาะ กำลังละ
หัดชุดมันลาย
ชอบขึ้นมาแล้ว
มันก็แม่
คือยังเงียบเนาะ
เขาแห่อยู่
อืม
เจ้าเล่า น้ำบ่
เจ้าผม ได้เลย มันตัด
มาเอาอีกลูกมาละ มาเอา
ขอความเกลื่อนนะอยากขึ้น
มึงบ่ล้างท่อ
พิมพ์เลย
อืม
พิมพ์มาไหม เออเบิ้ลเลย
น้าหนาวนั่น หนูไม่เอาหนัง
ข้าว เล็บ
เล็บมันเป็น
เดี๋ยวไป
ลมเย็นนี้พอกูเถาวึงวึง
เอาบอลสิน มาทางนี้เถอะลูกมา เบิ้งอีร้อยยังได้ไหม อีร้อยกับพ่ออีร้อย เป็นหวานกินน้ำเย็น
เพราะว่าลมแห้งอันเขาเขาปั่นไหนมือว่านนี่ บ่เห็นฮอดกองเฟือง
มันไปเบิดบ่
ไปตามมันนั่นแหละ
พ่อ
กินค่อย
เบื่อแล้วว่ะ
มันปิวไปคือว่า
อืม
ทิมแล้วก็ล้างมือ
มันก็แม่น
ล้างมือในในเอาไม้
แล่น นั่น
คำตาตี
กินด้วย
อืม
กินแล้วก็ล้างมือเด้
ค่อย
กิน อุ้ยจริงเนาะออกมีชายา บุ้มเขาละ
กินพอก่อนอืม
เผากันสุก
พอมันสุกก่อนเขาเนี่ย มันบายแล้ว
เผาเผามันสุก
เด็กอยากมา
มาเจียมาจวดเลย
เออ
ใหญ่
ผ่าหัวได้มึงผ่าคน ผ่าหัว
เอาละ
ไปที่มันเด่น
อ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็มารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่านี่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง